ฝากเคล็ดลับดีๆนะครับ กับเพื่อนพ้องน้องพี่ คิดว่าคงรู้กันอยู่แล้วแหละ
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Ah.
ใครที่เจอความสุขของตัวเองก่อนคนนั้นคือคนได้เปรียบ ไม่ใช่ความสำเร็จ คุณเจอความสำเร็จให้ตายสุดท้ายคุณไม่มีความสุขมันก็ไม่มีประโยชน์ พยายามมองหาความสุขของตัวเองก่อนความสำเร็จอ่ะมันคือหรือความมั่นคงอ่ะมันสิมันคือสิ่งที่ทุกคนต้องสร้างเองอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องเรียกร้องอ่ะ
อืม
แต่มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องสร้างมันเองอ่ะเออ
อืมอืม
สุดท้ายใครมองเห็นความสุขตัวเองแล้วสร้างความสุขตัวเองให้มันมั่นคงและอยู่ได้อ่ะผมว่าคนนั้นคือคนที่มีความสุขในชีวิตมากๆละ
อื
หาความสุขตัวเองให้เจอครับ
ม
มาสวัสดีสวีดัตนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่งคุยกับน้าโนนะจ๊ะ มา วันนี้นะครับก็ ไปตลาดปลาบ้านโป่งกันนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาดูว่าเราได้ปลาอะไรกลับมาบ้างนะครับ ก็ได้มาสามอย่างเนาะสามอย่างนะครับ ก็เป็นปลาดุกนะครับปลาดุกเอาไปปล่อยแล้ว นะครับ เป็นปลาปล่อยนั้นนะครับ แล้วก็ได้ปลาตะเพียน ตอนแรกจะซื้อตะเพียนตะเพียนทองอินโดแล้ว นะ อ่า ก็เลยเปลี่ยนใจนะครับ เอาตะเพียนหางแดงธรรมดาดีกว่า นะครับ เอามาใส่ให้มันวิบวับวิบวับดีในตู้นะ แล้วก็ อ่าได้ปลาริวกินมาหกตัวนะครับ ก็ เริ่มเข้าฤดูปลาริวกินแล้วนะครับ ใครเล่นปลาทองก็ช่วงนี้ก็จะซื้อ เริ่มเริ่มเริ่มมีให้ซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าสองอาทิตย์ที่แล้วผมไปเนี่ย ริวกินยังไม่เข้า คือไม่มีปลานะครับ คือปลามีก็ฟอร์มไม่สวย นี่ฟอร์มเริ่มมีแล้ว ปลาเริ่มฟอร์มมี แต่ก็ราคายังถือว่าแพงนะ ตัวหนึ่งบางร้านขายตัวละร้อยนะครับ ตัวละร้อยนี่ก็ตัวประมาณนิ้วครึ่ง นะ ก็ถือว่าแพงนะ ถ้าช่วงที่มันถูกๆเนี่ย ซื้อตัวละห้าสิบบาทนี่ตัวเท่ากำปั้นเลยนะ อืม ก็ได้มาสองอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมได้ปลาอะไรมาบ้างนะครับ จะซื้อมาทำไมจะเลี้ยงยังไงนะครับไป อ่ะ มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นปลาริวกินนะครับ ก็ไซส์ประมาณนิ้วนิ้วนิดๆ ก็นิ้วครึ่ง นะครับ ได้มาหกตัว อันนี้เป็นปลาตะเพียนแดงนะครับ ตะเพียนหางแดง จะเรียกตะเพียนแดงก็ไม่ได้นะครับ ก็ คือเป็นปลาพื้นบ้านเนี่ยแหละนะครับ จริงๆในคลองเนี่ยเยอะเลยนะ แต่เราจะไปจับในคลองก็คงยากก็แหละ ก็ต้องซื้อเขานะครับ นี่ถุงนี้ร้อยเองนะ มีแค่กี่ตัว ยี่สิบตัวนะครับ ยี่สิบตัวร้อยนะครับ ปลาตะเพียนหางแดงนะริวกินตอนเนี้ย อ่า ไซส์เนี่ยกำลัง กำลังเลี้ยง ต้องบอกว่าไซส์กำลังเลี้ยงนะ ไซส์ประมาณนิ้วครึ่งเนี่ยใหญ่กว่านี้ก็ไม่น่าเลี้ยงละ เพราะว่ามันไม่ได้ลุ้นอะไรเลย นะครับ คนเลี้ยงปลาจะรู้กัน ก็ถือว่า ไปคราวนี้ก็ จริงๆเลยอะไปกะเดินเล่นนะครับ ไปกะเดินเล่นนะครับ ที่ตลาดปลาบ้านโป่งนะ ไม่ได้คือตั้งใจเหมือนกันว่า จะไปซื้อปลาทองริวกินเนี่ยแหละ แต่ว่าคิดว่ามันคงไม่มี เพราะสองอาทิตย์ที่แล้วไปมันยังไม่มีปลาเข้าเลย มีก็ ไม่สวยนะครับ ยังดูฟอร์มมันยังเล็กไปนะครับ ก็ ไปกลับไปเดินเล่นด้วยแหละนะครับ พอดีผมไปวัดเสร็จก็ เออเดี๋ยวไปเดินเล่นดีกว่า นะครับ ไปก็เริ่มเห็นหลายๆร้านเขามี ร้านแรกสองร้าน ร้านที่สามเนี่ยผมรู้แล้ว ปลาริวกินเริ่มแล้ว เริ่มเอาออกมาขายกันแล้วนะครับ แล้วถ้าวันเนี้ย เราไปเรารอตลาดเล่นะ ช่วงเย็น นะ ที่เป็นตลาดขายส่งเนี่ย ก็จะได้ราคาถูกกว่านี้นะ หรืออาจจะ อ่าได้ปลาสวยกว่านี้ แต่ว่า ไม่รอดีกว่า เพราะผมขี้เกียจไปไป คือตอนเนี้ยมันแค่ กี่โมงอะ สองโมงตอนนั้นผมอยู่ที่ตลาดมาสองโมงให้รอถึงห้าโมงเย็นคงไม่ไหว นะครับ เพราะว่ามันร้อนด้วยนะก็เลย เลือกซื้อเอาที่เขาเขามีอยู่ตามตู้ที่แบ่งขายนะครับ ไอ้ที่ผมซื้อมานี่ก็ตัวละห้าสิบบาท นะ ห้าสิบบาทนี่ก็ถือว่าก็สมราคามันนะ ปลาก็ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า หุ่นค่อนข้างใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียด ก็หัวเหอแหลมดีนะครับ แต่ว่า ทรงยัง ยังถือว่า เป็นปลาเกรดรองดีกว่า เออ ยังไม่ได้เป็นปลาเกรดที่มันค่อนข้าง ค่อนข้าง ดีนะ เป็นปลาเกรดรองนะครับ ปลาเกรดดีก็คงว่าเขาคงไม่ทำปลาใหญ่ นะ คงไม่ทำปลาใหญ่เอาไว้ขายกันช่วง เดือนสองเดือนหน้าเนี่ย ทำราคาตัวละห้าร้อยตัวละพันอะไรว่าไป นะครับ ไอปลาพวกนี้คือปลาคัดออก คือเป็นปลาที่ ทรงดีแต่คัดออก เพราะว่าสีไม่ค่อยสวย มาร์คไม่ค่อยสวย อ่า ต้องคุยกันแบบนี้ เพราะปลาพวกเนี้ย ปลาริวกินเนี่ย ทรงสวยอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องอาศัย mark มันด้วย mark มันต้องถูกจุดถูกที่ด้วย แต่ไอ้ที่ผมซื้อมาเนี่ยห้าสิบบาทผมว่า ผมเล่นทรงมันเรื่อง mark เรื่องสีก็ แค่พอใช้ได้นะครับ แค่พอใช้ได้ก็พอแล้ว เอามาเลี้ยงแค่มีความสุขเห็นแล้ว ไอ้นี่พอ รู้ว่ามันเป็นริวกินพอเพราะผมเป็นคนชอบปลาริวกินตั้งแต่เด็กแล้ว นะครับ แต่ว่าจริงๆผมชอบปลาริวกินห้าสี แต่มันห้าสีเนี่ยที่ราชบุรีเนี่ย ทำมาไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ตัวมันจะยาวมันไม่สั้น นะ แต่ถ้าเป็นริวกินธรรมดาตัวเนี้ยริวกินที่เขาเลี้ยงทั่วไปเนี่ย ทางบ้านโป่งทางนครปฐมเนี่ย ถือว่า ผมว่าทำทำสวยเบอร์ต้นๆเลยนะ ถ้าผมเคยไปดูในบ่อนะ ที่บ่อเขาเขาเพาะพันธุ์ นะ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์หรืออะไรที่เขาปลดระวาง หรือว่าเป็นปลาใหญ่เนี่ย ที่เขาคัดไว้อีกเกรดหนึ่งเนี่ย ขายตวง ห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย สวยเลยนะ สีนี่สวย mark เมิร์กสวยเลยนะ แต่ไอปลาที่แบบว่า เอาออกมาขายกันตอนเนี้ย ผมบอกเลยมันเป็นปลาแบบเนี้ยดูดิสีส้มอย่างเงี้ย ส้มทั้งตัว นะปลาริวกินเนี่ยมันต้องแดงนะครับ ต้องแดงแบบไอ้ตัวเนี้ย แดงแล้วก็ mark อยู่ถูกที่ถูก ถูกตำแหน่งมันอะถึงจะดูมีราคานะครับ ถึงจะมีราคา ไอปลาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นปลาที่แบบว่า พอใช้ได้ทรงมันได้แค่นั้นเอง นะครับ คือทรงมันกลม นะปลาพวกนี้มันดูดูได้ทั้ง view side ทั้ง top side นะครับ top view top view แล้วก็อ่า เราต้องดูด้วยว่าบางทีปลาเนี่ย ตอนสองอาทิตย์ที่แล้วที่ผมไปดูเนี่ย อันนั้นคือกากปลาเลย คือปลาชุดแรกที่มันคัดออก คัดทิ้ง ทรงมันก็จะยาวๆ ไม่สั้น นะ มอง top view ก็ยังไม่สวยนะ side view ก็ยังไม่สวย เพราะฉะนั้นมันมันมองแล้วแบบ ก็ยังไม่น่าซื้อ ผมก็ไม่ซื้อนะ ผมก็มามาเจอวันนี้ ผมก็เดินดูหลายร้านนะ อ่า ร้านเพื่อนผมหลายคน เพราะว่าที่ตลาดปลาบ้านโป่งก็รู้จักกันหลายคน ก็หุ่นยังไม่เข้าตามาเจอร้านนี้เข้าตาราคาถูกด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่า ปลามันจะรอดป่ะนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาขังไว้ ต้องเอามากักไว้ประมาณสามวันก่อนนะ แต่ทรงอ่ะผมไม่ชอบใจ คือผมเลี้ยงปลาพวกเนี้ยผมดู อ่าใช้อาศัยดูข้างหลังไม่ได้ดูด้านข้างอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นผมชอบดูข้างหลังนี้ต้องมันต้องแบบ ทรงมันข้างหลังมันต้องสวยอะหัวแหลมๆหางมันบานหน่อยนะ สีสันก็เดี๋ยวเขาว่ากัน นะสีสันคือไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า ปลาห้าหกสิบบาทจะไปเอาสีสันแบบสวยงามเลย mark เป๊ะๆสีเป๊ะๆมันไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าจะเอาสวยๆเลยจริงๆอ่ะไซส์ขนาดเนี้ยถ้าสีแดงแป๊ดเลยขาวแดงตัดกันสวย mark ถูกต้องเนี่ย ผมว่าตัวขนาดเนี้ยต้องมีถึงสามร้อยถึงห้าร้อยนะ อืม แล้วถ้ามันใหญ่ขึ้นไปเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งแพงริวกินเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งแพง ผมเคยไปเจอ แบบเป๊ะสวยทุกอย่างเลย mark แบบเป๊ะๆเลยเนี่ยสี่พันห้าพันนะ ตัวหนึ่งไซส์ประมาณ หกนิ้วขึ้น นะหกนิ้วถึงเจ็ดนิ้วขึ้นคือไซส์ไซส์ใหญ่แล้วแหละนะเขาเรียกไซส์ใหญ่แล้ว นะก็ได้มาหกตัวเอามาเลี้ยงกัน นะเอามาเลี้ยงกันตัวนี้เลี้ยงเล่นๆอย่างเงี้ยเราเลี้ยงเล่นก็อย่าไปซีเรียสเรื่องสี ก็หลายคนในช่องก็เคยถามพี่อ่านะผมจะซื้อปลายังไงดีเลือกซื้อยังไงดีเอาที่ชอบนะเลือกที่ชอบเห็นแล้วชอบก็ใช่อย่างผมที่ก็เดินหลายร้านนะ เดินเดินดูประมาณห้าหกร้านได้จนถึงจนมาเจอร้านนี้ที่ว่าเออรูปทรงเราแล้วเราชอบเพราะปลาเนี่ยมันมาจากหลายบ่อมันไม่ได้มาจากบ่อเดียวเพราะฉะนั้นรูปทรงเนี่ย มันก็จะไม่มันก็จะแตกต่างกันไปแต่ละร้านก็ได้ปลามาคนละที่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเดินดูที่เราชอบ บางร้านอีกร้านหนึ่งของเพื่อนผมเนี่ย สีสวยมากนะครับสีแดงสวยตัดสวยเลย ตัวละร้อยบาทแต่ว่า อ่าพูดง่ายๆช่วง curve ช่วงข้างหลังเขาอะก็ยัง ยังไม่จะเรียกว่าไงมันยังไม่ไม่ขึ้นเป็นสันอะมันแค่ว่า กลมเป็นเหรียญบาทเท่านั้นเองแต่ยังไม่ขึ้นเป็นสันนะผมเลยผมเลยยังไม่เลือกนะแต่มาเจอตรงเนี้ย หลังมันขึ้นเป็นคอมันขึ้นเป็นสันเลย นะแต่ว่าสีด้อยเรื่องสี แต่ผมชอบรูปทรงมากกว่าก็เลยเอาเลือกซื้อไม่เป็นไรนะอันนี้สำหรับริวกินนะอ่ะ มาตอนนี้ถามว่าอ้าวแล้ว น้าไปซื้อไปทำไมเดี๋ยวปลาตะเพียน ตามคลองเยอะแยะอะไรไปช้อนเอาก็ได้มั้งคือไปช้อนมันช้อนไม่ได้ดิ เออคราวนี้ตอนแรกจะซื้อตะเพียนอ่ะจะซื้อตะเพียนทองอินโด เพราะว่าจะเอามาเลี้ยงให้มันดูมีสีสันหน่อยนะมันมีอยู่ตู้หนึ่งที่ผมเลี้ยงปลาหมอสีไว้ เลี้ยงพวกปลาหมอมาลวีไว้อะไรไว้มันมันดูไอ้นี่ไปมันดูหลงเหลงไป ก็เลยเอาปลาไอ้นี่มากล่าวว่าเอาปลาตะเพียนเนี่ยตอนแรกไปเอาตะเพียนขาวถูก นะตะเพียนขาวนี่จะตัวละ เท่าไหร่วะตะเพียนขาวนี่จะหกสิบตัวร้อยอืมก็เยอะแต่ตัวจะเล็กกว่านี้ครึ่ง คราวนี้ มันไม่มีสีสันไงหางมันขาวไว้เลย แล้วมันก็ดูไม่สวยสู้ตะเพียนแดงไม่ได้นะครับตะเพียนหางแดงไม่ได้ ก็ต้องยอมซื้อตะเพียนหางแดงมาไซส์ใหญ่หน่อยโอกาสรอดมันก็สูงหน่อยนะ อันเนี้ยนะ เวลาใส่ในตู้มันก็จะว่ายเป็นฝูงๆมันก็ดูดูก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง นะเท่ากับคลิปนี้เท่ากับว่า ไฟนี้นะครับไปตลาดปลาบ้านโป่งก็ได้ปลามาสามอย่างเนาะ อ่าก็ได้ริวกินมานะครับได้ปลาตะเพียนหางแดงมานะครับแล้วก็ได้ปลาดุกนะครับปลาดุกเอาไปปล่อยแล้วร้อยตัวนะครับก็ ตามนี้นะครับ <laughs> ตามนี้ ก็เดี๋ยว ปลาในบ้านเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับเพราะไม่ได้ลงเข้ามาในช่องนานนะครับก็คิดถึงกันอยู่นะสำหรับเพื่อนๆพ้องน้องพี่ในช่องนะครับก็พยายามจะทำคลิปลงมาลงให้ดูกันนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะก็เท่ากับว่าเราไปตรงนี้เราก็บอกกล่าวเล่าสิบกัน ว่าได้ปลาอะไรติดไม้ติดมือกันมาบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะรีวิวปลาในบ้านให้ว่าตอนนี้ ทิศทางการเลี้ยงของผมไปเลี้ยงปลาอะไรเป็นหลักหรือว่าอะไรอะไรบ้างแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแต่นั่งคุยกับน้าโนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเรานะคลิปดีเปล่าไม่รู้แต่ก็ทำไปเรื่อยเปื่อยนะคลิปนี้ไว้เท่านี้จนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า อ่าท้ายคลิปนะครับ ฝากเคล็ดลับดีๆนะครับกับเพื่อนพ้องน้องพี่คิดว่าคงรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับเพื่อนๆในช่องนะครับก่อนจะเอาปลามาแกะหรือว่าอะไรพวกนี้ เอามาแช่น้ำไว้ก่อนให้เขาปรับอุณหภูมิก่อนนะครับแล้วก็ สักสองสามชั่วโมงก็ยังดีสองชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีเวลาจริงๆสักชั่วโมงหนึ่งนะครับมาแช่ไว้ในน้ำมันเย็นก่อนนะให้เขาปรับอุณหภูมิก่อนนะครับก่อนจะไป ไปใส่ภาชนะอื่นหรือว่าเอามาใส่ที่เลี้ยงหรือว่าอะไรแล้วแต่ นะ ตรงเนี้ยนะครับเป็นเคล็ดลับดีๆเคล็ดไม่ลับหรอกทุกคนคงรู้หมดแล้วนะครับท้ายคลิปนะจ๊ะ